ปัจจุบันสามารถจะใช้ คลื่นแทรก
อืม
สัญญาณรีโมท แล้วก็ทำให้เราเหมือนล็อกประตูมีเสียงปิ๊ดๆแล้วก็มีไฟกระพริบเราก็นึกว่าล็อกแล้ว
ครับ
แต่ความจริงเขาแทรกคลื่นเข้ามา แล้วก็ทำให้รถจริงๆเนี่ยไม่ล็อก เกิดเหตุการณ์ซึ่งมีอาจารย์ได้ออกมาเตือนก่อนหน้าแล้วก็มีหลายจุดที่รายงานเข้ามา สัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งนำเสนอไปการจับกุมคนร้ายที่ไหน
เทสโก้โลตัสครับ
ที่จังหวัด นครราชสีมานะฮะ กลางสัปดาห์ก็มีอีกรายหนึ่งทางเหนือ ล่าสุด ตำรวจไปจับได้ที่สมุทรปราการอันนี้เป็นการจับกุม 2 in 1 เลย
อืม
ไปจับได้ลานจอดรถห้างแมคโครบางพลีสมุทรปราการนะฮะ จับกุมนายวิเชียรหรือเชียนบรรดาศักดิ์อายุ 48 ปี ใช้เครื่องรบกวนสัญญาณรีโมทแล้วลักทรัพย์พร้อมของกลางเต็มไปหมดเลยนะฮะกระเป๋าสะพายหลุยส์วิตองกระเป๋าสะพายกระเป๋าสตางค์หลุยส์วิตองโทรศัพท์มือถือ iPhone 5 กุญแจรถยนต์มินิคูเปอร์สีเหลืองเดี๋ยวดูภาพ คันนี้เนี่ยคนร้ายใช้เป็นพาหนะมาก่อเหตุคันหนึ่ง แล้วยังมีวิทยุสื่อสารไอคอมที่ดัดแปลงคลื่นความถี่และใช้เสาอากาศคู่ เจ้าวิทยุไอคอมนี่แหละที่ไปดัดแปลงแล้วใช้แทรกสัญญาณรีโมท จับกุมได้ขณะวิเชียรกำลังก่อเหตุเข้าไปลักของในรถยนต์ BMW ทะเบียนชลบุรี ของคุณสยามนการจนวิสิทธิ์ผลที่จอดไว้ที่ลานจอดรถของแมคโครบางพลีนี่แหละ มินิคันนี้เนี่ยคนร้ายขับมาจอดแล้วก็ดูว่ารถคันไหนน่าจะขโมยทรัพย์สิน แล้วก็ใช้วิทยุสื่อสารที่ซื้อมาเนี่ย แทรกคลื่น เจ้าของรถ BM นะฮะเมื่อวานนี้ที่ขับมาเป็นผู้ชายก็จอดรถแล้วก็กดสัญญาณรีโมทเสียงก็ดังไฟกระพริบก็ขึ้น เดินเข้าไปซื้อของ แล้วคนร้าย ก็คือนายวิเชียรหรือนายเชียน ก็เดินเข้าไปเปิดประตูรถ BM โดยไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะรถจริงๆเนี่ยไม่ได้ล็อก
อืม
แล้วก็ขโมยทรัพย์สิน ตำรวจซึ่งได้รับแจ้งจากสายแล้วว่านายวิเชียรจะมาก่อเหตุก็กรูเข้าไปจับกุมคาหนังคาเขา แล้วเขารับสารภาพเนี่ยนะฮะ ซื้อเครื่องตัดสัญญาณมาจากพรรคพวกในราคาแค่ 5,000 บาท เครื่องนี้เนี่ยตัดสัญญาณรีโมทปิดเปิดล็อกประตูได้ทุกยี่ห้อ ไฟก็กระพริบปกติเสียงก็ปกติแต่ประตูจริงๆจะไม่ล็อก แล้วเขาเอามาตระเวนก่อเหตุลักทรัพย์ ผู้ที่เอามาจอดรถในลานจอดรถตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก็ปรากฏว่าตำรวจบอกมินิคูเปอร์นี่คุ้นๆ ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับที่เคยมาร้องเรียนกับผมเนี่ยนะฮะว่าจอดรถอยู่ในศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นี่แหละฮะ แล้วก็ส่งนักข่าวไปคุยกันได้ภาพวงจรปิดชัดเจน ก็ลงมาจอดรถเสร็จปุ๊บก็เข้าไปทำธุระคือมาขายมามีร่วมกิจกรรมในศูนย์เศรษฐกิจ มาดูวงจรปิดภายหลังหลังจากตัวเองเดินออกไปเนี่ย คนร้ายสามารถที่จะมาเปิดประตูรถได้หน้าตาเฉยไม่ต้องงัดอะไรเลยก็แปลว่าแทรกสัญญาณ แล้วหยิบเอาทรัพย์สินไปซึ่งรวมถึงกระเป๋าของเธอด้วย สักพักเวลาผ่านไป เธอนึกได้นะฮะคือรถเนี่ยมันหายไปเลย
ครับ
พอกลับมาดูเอ้ารถหายไปดูวงจรปิด ปรากฏว่าอย่างนี้ฮะ กระเป๋าของเธอที่ไว้ในรถเนี่ยมันมีกุญแจสำรองของรถมินิสีเหลืองคันนี้ด้วย
ใช่
คนร้ายพอเอาทรัพย์สินไปปุ๊บไปเห็นกุญแจสำรองรถมินิ เอากุญแจสำรองกลับมาขับรถออกไปเลย แล้วก็เอารถมินิคันนี้ไปใช้ก่อเหตุ ตำรวจก็เลยได้ 2 in 1 เลย และแสดงความยินดีกับผู้เสียหายรายนี้ ได้รถมินิคืนเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าจะเห็นว่ารถมินิเปลี่ยนสีไปนะครับตอนแรกสีขาวแต่ว่าหลังจากที่จับกุมได้กลายเป็นสีเหลืองเพราะว่าคนร้ายเนี่ยเอาไปเปลี่ยนสีแล้วไปสวมทะเบียนปลอมด้วยงานนี้ที่จับกุมคนร้ายได้เนี่ยต้องขอชมเจ้าหน้าที่รปภ.ของห้างแมคโครนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าจำภาพของคนร้ายจากประกาศของห้างได้ ก็เลยเอ๊ะคนนี้น่าจะเป็นคนร้ายก็เลยเรียกให้ตำรวจเนี่ยเข้ามาดูแล้วมาตรวจสอบจับกุมได้เลย
และเขารับสารภาพนะฮะคุณประสิทธิ์ทำมาแล้วไม่น้อยกว่า100 ครั้งขอแพ้30
ตระเวนลักทรัพย์รถยนต์หรูที่จอดนะเขาจะเลือกก็คือห้างสรรพสินค้าแล้วก็ศูนย์ประชุมต่างๆ
ครั้ง นั่นแหละฮะ